เรื่อง ปายาสิอุบาสก กับท่านผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านครับ ธรรมดาท่านที่เป็นนักปราชญ์นั้น ก็ย่อมมีใจยินดีในเหตุผล ย่อมเคารพในเหตุผล ย่อมพอใจ ที่จักได้สดับเหตุผลไม่รู้เบื่อ เมื่อมีผู้มาอ้างเหตุผล ที่ตนเห็นด้วยแล้ว ก็ย่อมจะมีความผ่องแผ้ว ยอมรับเอาโดยเร็ว แต่ในกรณีแห่งพระเจ้าปายาสินี้ก็เช่นกันนะครับ เมื่อองค์อรหันต์พระกุมารกัสสปะ ได้พยายามชี้แจงเหตุผล ในปัญหาที่พระองค์ทรงสงสัยอย่าง แจ่มแจ้งชัดเจน โดยในหลายใน หลากหลายที่กล่าวมา ในที่สุดพระองค์ก็มีพระดำรัสว่า ข้าแต่ท่านกัสสปะ ด้วยข้ออุปมาก่อนๆของท่านกัสสปะ โยมก็มีความพอใจยินดียิ่งแล้ว แต่ว่าโยมใคร่จะฟังปฏิภาณ ในการแก้ปัญหาอันวิกฤตลึกซึ้งเหล่านี้ จึงได้พยายามโต้แย้งคัดค้านท่านกัสสปะไปอย่างนั้นแหละ ข้าแต่ท่านกัสสปะผู้เจริญ ภาษิตของท่าน แจ่มแจ้งยิ่งนัก ข้าแต่ท่านกัสสปะผู้เจริญ ภาษิตของท่านไพเราะยิ่งนัก เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืด ด้วยคิดว่า ผู้มีตาจะมองเห็นได้ ดังนี้ฉันใด ท่านกัสสปะประกาศธรรม โดยอเนกปริยายก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน ข้าแต่ท่านกัสสปะผู้เจริญ โยมนี้ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอท่านกัสสปะ จงจำโยมไว้ว่า เป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต จำเดิมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอท่านกัสสปะ จงจำโยมไว้ดังนี้เถิด ตั้งแต่วันที่ประกาศตนเป็นพุทธมามกะมานะครับก็ตั้งอยู่ในภูมิอุบาสก ในพระบวรพุทธศาสนาแล้ว พระเจ้าปายาสิ ก็เริ่มให้ทานแก่สมณพราหมณ์คนกำพร้าคนเดินทาง วณิพกและยาจกอนาถาทั้งหลาย แต่ในทานนั้น ได้สั่งให้บริจาคแต่สิ่งไม่ดีไม่ประเสริฐนะครับ โดยทรงแต่งตั้งให้มานพผู้หนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าอุตรมานพเป็นเจ้าหน้าที่บริหาร ในการบริจาคทานนี้โดยเฉพาะ ก็เพราะว่าอุตรมานพ คนนี้เป็นคนดีมีใจศรัทธา ยินดีในการบริจาคทานยิ่งนัก เมื่อเขาจำเป็นต้องบริจาคสิ่งของ อันไม่มีคุณค่าอันมีราคาต่ำตามคำสั่งของพระเจ้าปายาสิ ผู้เป็นเจ้าเหนือหัวเช่นนั้นก็รู้สึกขัดใจ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงได้นะครับ ฉะนั้นแล้วในการบริจาคทานทุกครั้ง เมื่อเขาให้ทานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เลยตั้งความปรารถนา ด้วยใจจริงด้วยจริงใจว่า ขออานิสงส์แห่งทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ร่วมกับพระเจ้าปายาสิ แต่เพียงในโลกนี้เท่านั้น อย่าได้อยู่ร่วมกันในโลกหน้าเลย พระเจ้าปายาสิ ผู้เป็นเจ้าพอได้รู้ข่าว เพราะว่ามีคนนำข่าวมาบอกเช่นนั้น ในเบื้องต้นก็ไม่เชื่อนะครับ แต่เมื่อมีคนมาบอกบ่อยๆเข้า ในวันหนึ่งจึงรับสั่งให้เรียกอุตรมานพมาเฝ้าแล้วถามว่า ดูก่อนพ่ออุตระ ได้ยินว่าเธอบริจาคทานแล้ว กล่าวคำอธิษฐาน โดยไม่ขอร่วมโลกกับเราในโลกหน้าจริงหรือเปล่า จริงขอเดชะ อุตรมานพกราบทูลตอบตามความเป็นจริง พ่ออุตระ ทำไมจึงปรารถนาเช่นนั้นล่ะ พวกเราต้องการบุญหวังผลแห่งทานแท้ๆไม่ใช่หรือ ทานของพระองค์ ยังให้โภชนะเห็นปานนั้น คือมีปลายข้าวอันมีน้ำผักดองเป็นกับข้าว ซึ่งเป็นของที่พระองค์เองก็ไม่ทรงปรารถนาจะถูกต้อง แม้แต่ด้วยพระบาท ฉะนั้นจะทรงบริโภคได้ อันหนึ่งเล่าผ้าก็เนื้อหยาบมีชายขอดเป็นปมๆซึ่งพระองค์ ก็ไม่ทรงปรารถนาจะถูกต้องแม้แต่ด้วยพระบาท ไหนเลยจะทรงนุ่งห่มได้ พระองค์เป็นที่พอใจ ของพวกข้าพระพุทธเจ้า และข้าพระพุทธเจ้าจักชักจูงผู้ซึ่งเป็นที่รักเป็นที่พอใจ ไปด้วยสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจอย่างไรได้ ครั้นพระเจ้าปายาสิได้ฟังคำกราบทูลของอุตรมานพผู้ชาญฉลาดเช่นนี้ องค์ราชาธิบดีแห่งเสตพยนครผู้กลับใจ จึงมีดำรัสรับสั่งว่า ดูก่อนพ่ออุตระ ถ้าเช่นนั้น ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราบริโภคอาหารชนิดใด เธอจงเริ่มตั้งโภชนาอาหารชนิดนั้นให้เป็นทาน เรานุ่งห่มผ้าผ่อนท่อนสบายชนิดใด เธอจงเริ่มตั้งผ้าชนิดนั้นไว้ให้เป็นทานเถิด อุตรมานพรับพระดำรัสแห่ง พระเจ้าปายาสิเช่นนี้ก็ ดีใจสมเจตนา ก็ได้เริ่มตั้งโภชนาอาหารชนิดประณีตที่พระเจ้าปายาสิเสวย และเริ่มตั้งไว้ซึ่งผ้าชนิดที่ดี ที่พระเจ้าปายาสิได้ส่ง ไว้ให้เป็นทานแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลาย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนตราบเท่าคนทั้งสองสิ้นชีวิตลงนะครับ เมื่อเสียชีวิตแล้วก็ไปอุบัติเกิดเป็นเทพบุตรณสุคติโลกสวรรค์ทั้งนายและบ่าว แต่ว่ามีศักดิ์ศรีและบุญบารมีผิดกันคนละชั้นนะครับ อุตรมานพซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่บริหาร ในการบริจาคทานนั้น เพราะเหตุที่ตนเป็นผู้ยินดีในการบริจาคทานให้ทานด้วยความเคารพให้ทานด้วยมือของตนเอง ให้ทานด้วยความนอบน้อม ไม่ได้ให้ทานอย่างเสียไม่ได้ อุตรมานพก็ตายไปเกิดเป็นเทพบุตร เสวยทิพยสมบัติอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ซึ่งเป็นสวงสวรรค์ชั้นที่มี สมเด็จพระอมรินทราธิราชนะครับหรือว่าพระอินทร์ เป็นองค์ราชาธิบดี ส่วนคนที่เป็นนายก็คือพระเจ้าปายาสินั้น ก็เพราะเหตุที่ได้ทรงให้ทาน โดยความไม่เคารพ ไม่ได้ให้ทานด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง ไม่ได้ให้ทานด้วยความนอบน้อม คือให้ทานอย่างเสียไม่ได้ นะฮะให้ทานโดยไม่เคารพไม่เคยให้ด้วยมือของตัวเอง ไม่เคยนอบน้อมให้อย่างเสียไม่ได้ ทั้งๆที่เป็นผู้บริจาคทรัพย์ เป็นผู้ที่ทำบุญด้วยทรัพย์เป็นอันมากก็ตาม แต่ถึงกระนั้นทานของพระองค์ ก็ยังนับว่าเป็นทานที่ด้อยไปด้วยเจตนาอันเป็นบุญเป็นกุศล ฉะนั้นครั้นพระองค์สิ้นพระชนม์แล้วนะครับก็ได้มีโอกาสไปอุบัติเป็นเทพบุตรณสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาภูมิ เป็นเทพบุตรผู้ที่อยู่ใต้อานัตแห่งท้าวเวสสุวรรณ อยู่เสรีสกวิมานที่กล่าวแล้วในตอนต้นคือวิมานอันว่างเปล่า ซึ่งนับได้ว่าเป็นเทพชั้นต่ำโดยศักดา และด้อยบุญญานุภาพกว่าอุตรมานพ บ่าวของพระองค์ผู้ซึ่งไปอุบัติเกิดเป็นเทพบุตรณสวงสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์นั้นมีมากมายนักนะครับ แม้เสรีสกวิมานอันเป็นสถานที่สถิตอยู่ของปายาสิเทพบุตรนี้ จะเป็นสถานที่อยู่แห่งเทพชั้นต่ำก็ตาม แต่ก็เป็นสถานที่รื่นรมน่าเที่ยวน่าชมน่าพักผ่อน เพราะฉะนั้นจึงปรากฏว่า พระอรหันต์พุทธสาวก ผู้ได้ฌานอภิญญา ก็ได้ท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมาณเสรีสกวิมานนี้ด้วยอริยฤทธิ์อยู่เป็นประจำ คือในสมัยพุทธกาลเนี่ยนะครับนอกจากพระมหากัจจายนะเถระเจ้า ที่ได้ไปเที่ยวพักผ่อนอยู่เป็นประจำแล้ว ก็ปรากฏว่ามี พระอรหันต์พุทธสาวกอีกรูปหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าพระควัมปติเถระนะครับ พระควัมปติเถระก็มักจะไปพักผ่อน ในบริเวณเสรีสกวิมานอยู่มิขาด คราวหนึ่งปายาสิเทพบุตรผู้เป็นเจ้าของสถานที่นั้น เมื่อเห็นท่านควัมปติเถระเจ้าเข้ามาพักผ่อน ยังบริเวณวิมานของตนก็มีจิตยินดี จึงเข้าไปอภิวาทแล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งด้วยคารวะเป็นอย่างยิ่ง ดูก่อนท่านเทวดาท่านมีชื่อว่าอย่างไร พระควัมปติถาม ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญข้าพระเจ้านี้คือ พระเจ้าปายาสิราชาตั้งแต่ครั้งยังเป็นมนุษย์ บัดนี้มาอุบัติเกิดเป็นเทพบุตรอยู่ณเสรีสกวิมานนี้ ปายาสิเทพบุตรกล่าวตอบพร้อมกับ ยกมือชี้ให้พระผู้เป็นเจ้าดูวิมานของตัวเอง ดูก่อนปายาสิเทพบุตร ก็ท่านเป็นผู้มีความเห็นว่าโลกหน้าไม่มีเหล่าสัตว์ผู้ผุดเกิดอีกก็ไม่มี ผลแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วก็ไม่มีเช่นนี้ไม่ใช่หรือ ถูกแล้วถูกแล้วพระคุณเจ้าผู้เจริญ เมื่อก่อนนี้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความเห็นเช่นพระคุณเจ้าว่ามานั่นแหละ แต่กาลต่อมา พระผู้เป็นเจ้ากุมารกัสสปะเถระได้มีจิตกรุณา ไถ่ถอนยกข้าพเจ้าออกจากทิฏฐิอันลามกนั้นแล้ว ได้แสดงตนเป็นอุบาสกให้ทานแก่สมณพราหมณ์ โดยได้แต่งตั้งเจ้าอุตรมานพให้เป็นเจ้าหน้าที่ทำบุญแทนตน ผลบุญกุศลจึงส่ง ให้มาอุบัติเกิดเป็นเทพบุตรณที่นี้แหละ ก็แล้วอุตรมานพซึ่งเป็นเจ้าพนักงานของท่านนั้นไปเกิดที่ไหนล่ะ ปายาสีเทพบุตรเจ้าของสถานที่ในเสรีสกวิมานก็ได้เล่า ให้พระควัมปติเถระฟังว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ อุตรมานพซึ่งข้าพเจ้าแต่งตั้งให้เป็นเจ้าหน้าที่ในทานนั้น ขอให้ทานโดยความเคารพให้ทานด้วยมือของตน ให้ทานด้วยความนอบน้อม บัดนี้เขาไปเกิดเป็นเทพบุตรณสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เสวยทิพยสมบัติอันประเสริฐกว่าข้าพเจ้ามากมายยิ่งนัก ส่วนข้าพเจ้า มิได้ให้ทานโดยเคารพมิได้ให้ทานด้วยมือตน มิได้ให้ทานด้วยความนอบน้อม เมื่อแตกกายทำลายขันธ์แล้ว จึงเข้าถึงซึ่งความอยู่ร่วมกับพวกเทวดาชั้นจาตุมหาราช ได้เสรีสกวิมานนี้เป็นทิพยสมบัติ ท่านควัมปติผู้เจริญ เมื่อท่าน กลับลงไปยังมนุษยโลกแล้ว ขอจงได้โปรดชี้แจงแก่ชาวมนุษย์ทั้งหลายว่า จงให้ทานโดยเคารพจงให้ทานด้วยมือของตน จงให้ทานด้วยความนอบน้อม จงอย่าให้ทานอย่างเสียไม่ได้ พระเจ้าปายาสิ มิได้ให้ทานโดยเคารพมิได้ให้ทานด้วยมือของตน มิได้ให้ทานด้วยความนอบน้อม เมื่อแตกกายทำลายขันธ์แล้วได้ไปอุบัติเกิดเป็นเพียงแต่เทวดาชั้นต่ำจาตุมมหาราชิกา ฝ่ายว่าอุตรมานพซึ่งเป็นบ่าว มีหน้าที่บริจาคทานแทนพระเจ้าปายาสิผู้เป็นเจ้านาย เขาให้ทานโดยเคารพให้ทานด้วยมือของเขา ให้ทานด้วยความนอบน้อม ครั้นเขาตายแล้วได้ไปอุบัติเกิดเป็นเทพบุตรสุดประเสริฐณสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ขอให้พระคุณเจ้าจงกรุณาได้แจ้งข่าวนี้แก่ชาวมนุษย์ทั้งหลายด้วยเถิด ลำดับนั้น เมื่อท่านพระควัมปติเถระเจ้าลงมาจากเสรีสกวิมานมาถึงยังโลกมนุษย์แล้ว ก็ได้แจ้งข่าวนี้แก่ชาวมนุษย์ทั้งหลาย บรรดาผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาก็พากันบริจาคทานโดยเคารพ ก็มีสุคติภพเป็นที่ไปเบื้องหน้ามากกว่า ก็มีสุคติภพเป็นที่ไปเบื้องหน้ามากมายดังกล่าวมา ญาติธรรมครับเรื่องที่พรรณนามานี้มีปรากฏอยู่ในปายาสิราชัญญสูตร เก็บเอาแต่ใจความมาเล่าให้ฟังในบทนี้ ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย ก็ได้ติดตามศึกษามาตั้งแต่ต้นแล้วก็ ในเรื่องความสงสัย คือปฏิปทากังขา คือความสงสัยที่มักปรากฏอยู่ในความนึกความคิด ของคนทั้งหลายอยู่เป็นประจำว่า คนเราเนี่ยตายแล้วไปไหน ความสงสัย ในทำนองนี้นะครับก็คงจะค่อยคลาย เบาบางหายไปบ้าง หรือว่าจะยังมีความเคลือบแคลงสงสัยอยู่อีก ก็เพราะว่าเรื่องที่เล่ามานั้นปรากฏว่ามันยืดยาวนักหนา บางทีก็จับใจความไม่ชัดเจนนะครับ บางทีก็อาจจะทำให้ สงสัยหนักเข้าไปอีก ถ้าหากว่ายังสงสัยอยู่นะครับเราก็ต้องไม่ต้องไปหนักอกหนักใจอะไรล่ะครับ ก็พอจะ สรุปเพื่อให้จำได้ง่ายๆว่า มนุษย์เหล่านี้นะครับตายไปแล้วใช่ว่า จะหายลับดับสูญไปเลย ดังเช่นพวกที่อุเฉทวาที พวกลัทธิที่มีปกติเห็นว่าตายแล้วสูญ นะฮะไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ แล้วก็เมื่อคนเราตายไปแล้ว ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเสมอไปเช่นกัน อย่างพวกที่กล่าวว่าสัสตวาที คือมีปกติกล่าวว่าเที่ยงแท้เกิดเป็นมนุษย์ตายไปก็ต้องกลับ มาเกิดเป็นมนุษย์อีกอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ซึ่งความข้อนี้กำหนดในพระพุทธฎีกา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้นะครับใน อัญญตรสูตรนะครับ คราวหนึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ผู้ทรงเป็นบรมครูแห่งพวกเราชาวพุทธบริษัททั้งหลาย ได้ทรงช้อนฝุ่นเล็กน้อยไว้ในปลายเล็บ และตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาและถามว่า ดูก่อนท่านผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย เธอจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน ฝุ่นเล็กน้อยที่เราช้อนไว้ในปลายเล็บนี้ กับฝุ่นที่มีอยู่ณพื้นแผ่นปฐพีใหญ่ทั้งหมด ข้างไหนจะมากกว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุเหล่านั้นกราบทูล ฝุ่นที่มีอยู่ในผืนปฐพีแผ่นดินใหญ่นี้แหละมากกว่าพระเจ้าค่ะ ฝุ่นเล็กๆน้อยๆที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงช้อนไว้ในปลายเล็บนั้นมีประมาณน้อย เมื่อเทียบกับที่มีอยู่ณผืนปฐพีมณฑลแผ่นดินใหญ่ ฝุ่นเล็กน้อยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงช้อนไว้ในปลายเล็บ ย่อมไม่ถึงซึ่งการนับการเปรียบเทียบหรือแม้แต่ส่วนเสี้ยวหนึ่งเลยพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จึงมีพระพุทธฎีกาตรัสต่อไปอีกว่า ดูก่อนท่านผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสารทั้งหลาย ก็เหมือนกันนั่นแหละ เหมือนกันนั่นเองคือสัตว์ที่ จะได้กลับมาเกิดในหมู่มนุษย์อีกนั้นมีน้อย โดยที่แท้สัตว์ทั้งหลายพากันไปเกิดเป็นอย่างอื่น นอกจากการเป็นมนุษย์มีมากกว่า เอาละครับเรื่องราว ทั้งหมด ที่กล่าวมาก็คงจะขอหยุดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย ได้ศึกษา กันต่อในบทต่อๆไปนะครับเพื่อที่จะ คลายความสงสัยให้ แจ้งชัดให้กระจ่างยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะได้รับรู้รับทราบและเกิดศรัทธา ว่ามนุษย์ที่ตายแล้วจะไปเกิดเป็นอะไรอยู่ภูมิไหน และทำอย่างไรที่ทำให้มนุษย์ไปเกิดเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นในภูมินั้นๆนั้นๆมีอะไรยังไงนะครับในตอนต่อไป เดี๋ยวเราจะมาพูดมาคุยกันต่อนะครับใน บทที่2นะครับในเรื่อง นิรยภูมินะครับคือโลกนรกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ธรรมะสวัสดีครับ